จากบ้านดอนดูจะไป ในอำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาทางสิไปพุ่นละอำเภอนาตาลเฮา ตอนนี้ก็เป็น พื้นที่บ้านดอนดู บ้านดอนดู บ้านดอนดูบ่แม่นบ้านดอนโดเด้อครับ อันนี้บ้านดอนดู บ้านดอนโดอยู่ทางห้วยยาง โอ้ งามครับบรรยากาศหม้องนี้ มีกกตาลเขากำลังเขียวงามเลย บรรยากาศตลาดแลงอำเภอนาตาล เป็นตลาดคลองถมยามมื้อแลงวันอาทิตย์ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปเลาะซื้อแนวกินนำกัน สมัยนี้หนทางสะดวก การสัญจรก็สะดวกสบาย เป็นทางดำ แต่ก่อนเป็นทางลูกรังเป็นทางแดงมันเวลาฝนตกมากก็เป็น จื้นเจอะแน่บ่เป็นตาสัญจรดอกเดียวนี้อู้ สะดวก สะดวกสบายเลยครับเป็นทางดำไปยามใด ก็สะดวก เลี้ยวขวาเนาะ เลี้ยวขวา ใช่เหลือมองเลี้ยวตอนนี้ คือนี่เด้ นานๆสิแวะมาทางนี้ ทางจะเข้าอำเภอนาตาล ไปทางเดียว เดี๋ยวไปเบิ่งทางคันเขื่อน เข้าทางสันเขื่อนเก่า แต่จะบ่เป็นสันเขื่อนล่ะเป็นถนนธรรมดาไปละเพราะว่าเขื่อนเพิ่นทุบทิ่มแล้ว เพิ่นทุบทิ่มเพิ่นทุบคันเขื่อนทิ่มแล้ว โอ้ย ออกมาบรรยากาศดีครับ มาเบิ่งบรรยากาศเนี่ย บรรยากาศชนบทอีหลีครับ โอ้ เพิ่นดำเพิ่นลกกา เพิ่นลกกาสิดำเอาได้แถวนี้ โอ้ เพิ่นจะดำเอาแต่ทั้งที่เพิ่นหว่าน คันดำก็ดีจังหนึ่ง ดำนี่สิหญ้าบ่ค่อยมีข้าวจะงาม เบิ่งแต่หว่านไปยังพุ่น มีแต่หญ้าเต็มเลย ว่าจะแวะคุยทักทายก็บ่ได้แวะหรอกครับเพราะว่าฟ้าวไปตลาด บรรยากาศเดี๋ยวนี้มันไว้ใจบ่ได้ เดี๋ยวฝนสิตกลัดทาง <laughs> โอ้ทางไปไสอีกตอนนี้ทางนี้ โอ้ทางไปไสน้อแถวนี้ ไปไสน้อเดี๋ยวมื้อใหม่จั่งสิพามาเลาะเบิ่ง ขึ้นไปทางสันเขื่อนก่อน อันนี้เป็นบ้านนาปะท้าวบ่ บ้านนาปะท้าวบ่ เป็น บ่อยากจื่อปานใดเพราะว่าจักบ้านใดเป็นบ้านใดจังว่าสับสนอยู่ มาทางนี้ก็นานๆมาเทื่อหนึ่ง โอ้โห ทาง แต่ก่อนจะเป็นสันเขื่อน เขื่อนโนนตาลสมัยตะกี้เนาะ เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วบ่ได้เป็นเขื่อนแล้ว เป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างบ้านนาปะเท่าบ้านโนนตาลธรรมดา เพราะว่าเขื่อนตัวนี้จะเป็นเขื่อนสมัย ตั้งแต่พ่อใหญ่ทักษิณเป็นนายก พ่อใหญ่ทักษิณว่ามันบ่คุ้มสิ จ่ายค่าชดเชยจั่งใดบุล่ะ ก็บ่ได้ติดตามมานานแล้วจักมันเป็นจั่งใดบุนี่เด้ๆแต่กี้จะเป็นเขื่อน บ้านโนนตาล นี่เราขึ้นมานี่จะเป็นสันเขื่อนแต่เก่า จากสันเขื่อนกลายเป็นถนนเชื่อมต่อหมู่บ้านธรรมดานะครับ ตะกี้จะน้ำเต็มเลย ปลานี่บ่มีดอก แผ่นเอิดเติดอยู่จะเป็น มีแต่น้ำเป็นเขื่อนบักใหญ่ ถือว่าเขื่อนก็บ่แม่นนะเป็นอ่างชลประทานใหญ่ว่าซั่นเถาะ เชื่อมต่อระหว่างโนนตาลนาปะทาว ตั้งแต่ทักษิณพ่อใหญ่ทักษิณเลา สั่งทุบ แล้วเดี๋ยวนี้ครับชาวบ้านก็ได้ดินคืนเนาะ ก็มาทำการเกษตร แต่กี้ชาวบ้านก็โอ้ ลำบากคือกันแหละเขื่อนมาท่วม เรียกร้องค่าชดเชยก็บ่คุ้มค่า ก็เลยมีการเรียกร้องกันต่อเนื่องกันยาวนานตั้งแต่แม่ใหญ่ฮ้ายพู้นล่ะพาเรียกร้อง สุดท้ายพ่อใหญ่ทักษิณก็เลยสั่งทุบ ชาวบ้านก็เลยได้ดินมาทำการเกษตรคืน ได้คืนมาก็ทำการเกษตร จากเขื่อนก็กลายเป็นทุ่งนาธรรมดาปกติคือสมัยแต่ เก่าแต่ก่อน อันนี้เขาเขตบ้านโนนตาลแล้วนี่ ป้ายบ้าน มีกกไม้บังบ้านโนนตาล โอ้โอ้ โอ้ยมันบ่เป็นจั่งซี้โอ้ย <laughs> โอ้ยทาง บ้านโนนตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ย ทางคือมาเป็นจั่งซี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางเป๋เพ แดดเนาะ ตอนออกมาแต่บ้านก็เป็นสีครึ้มๆมาฮอดพี่ก็แดดตอนนี้โอ้ย ฮอดทางอันนั้นตัวนี้เดี๋ยวๆๆเปิดไฟเลี้ยวก่อน หือ หือ มีรถมาบ่ ไม่มี ไปเลย บ้านนาตาล บ้านนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี แม่นอยู่บ่มีนัดมีตลาดอยู่บ่มื้อนี้ ว่าสิมาซื้อกับข้าว ตลาดไอ้คลองถม จะมีตลาดไหมน้อย้านว่าจื่อมื้อผิด โอ้ย โอ้ยคือเป็นจั่งซี้ คือแล่นขวางทางแท้ เจ้าถิ่นก็ดาย เบิ่งก่อน แม่นบ่มีตลาดอยู่บ่เบิ่งก่อน ทางหน้านี่ล่ะ มีรถทัวร์ รถทัวร์รถทัวร์ กรุงเทพเขมราฐ นาตาล ไปเลยบ่ <laughs> ไปได้ไหม เออๆมีตลาดอยู่ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งตลาดจักคราวก่อน
ถอยลงมาโลดถอยมา
หาหม้องจอดรถไสน้อ คือกายหม้องจอดรถแล้วบ่ เนี่ย มีหม้องจอดไหม จอดนำได้อยู่อะ จอดนำแหน่เด้อ โอ้แดดเนาะ เดี๋ยวๆดับเครื่องก่อน บรรยากาศคึกคัก ค่ำมาคนก็กำลังมาหาซื้อหาหยังหลายขนาดเลยครับ ปลานิล โอ้ปลานิลปลาสลิดปลาสลิดโล270บาทปลาสลิดไข่ โอ้นี่ปลายอน45 50คึกคักคึกคักตอนแลงๆมา
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้โอนให้เบิดบัญชีเลย
ลาบไก่บ้าน
ลาบเทา ลาบใส่หยัง
ลาบใส่ปลาดุกค่ะป่นปลาดุก
ป่นปลาดุก
หัวหอยพร้อม
โอ้ <laughs> ลาบเทาป่นปลาดุก
แม่
โอ้นี่เทาบ่ทันลาบก็มี
อะไรจ้าเท่าเรือ
ร้านขายหมากไม้ขายดีคักมัน มังคุด35
มันเป็นยังไง เขายังไม่ได้ชิม
ทุเรียนว้ายเป็นตาแซ่บครับ ทุเรียนหอมเป็นตาอยากขนาดเลย
ไหม
<laughs> คืออยู่เอาอันไส้หวาน ไส้หวาน
ไส้หวาน ไส้หวาน ไส้หวานอย่างเดียวเหรอคะ
จ้ะไส้หวานอย่างเดียว
20 บาท
ขาดน้ำตาล
ขาดน้ำตาล
เพิ่มน้ำตาลก่อน
เพิ่มเสียเหงื่อมาก
<laughs> ขนมโตเกียวชิ้นละ5บาท ครับ
ขอบคุณค่ะ